ก็เราอยู่ที่ริมโขงตัวเมืองสะหวันนะเขตครับท่านผู้ชมครับนี่ครับแอดมินจะพามาดูสถานที่ที่หนึ่งครับเป็นทั้งร้านอาหารและเป็นคาเฟ่ครับนี่ก็คือลาวเจริญการ์เด้นครับนี่ครับบรรยากาศภายในก็จะประมาณนี้ครับเป็นการเอาบ้านเก่าแบบ feel แบบลาวมาตกแต่งสวนจัดสถานที่จัดอะไรให้มันแบบดูน่ารักแล้วก็ renovate ใหม่ประมาณนี้ครับคนที่มาจัดสวนให้ก็จะเป็นคุณดุ๊กนะครับคุณดุ๊กช่องสามครับที่เขาจัดแต่งสวนอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาทานอาหารที่นี่กันครับนี่อาหารก็จะมีพวกสไตล์อิตาเลียนอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในครับ
สบายดี
สบายดีคนเดียวได้มีฟังนี่ไหนบ้างมีคนมาครับเดี๋ยวเราเดินมาดูฝั่งนี้ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับอ๋อด้านบนมีไหมมีเหรออ๋อด้านบนเป็นห้อง วี ไอ พี อ๋องั้นพี่พี่เอาตรงไหนก็ได้พี่มาคนเดียวอันอันอันนี้ก็ได้
ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านครับ ผู้คนมากมายก็มาทานอาหารกันครับนี่ครับ ก็เป็นโต๊ะแบบ วี ไอ พี แบบยาวๆครับ แบบที่มาแบบเยอะครับ ส่วนนี้ก็เป็นแบบครอบครัวกันมาครับ หรือว่าใครอยากทานกาแฟก็มาทานได้ครับ นี่ที่ร้านก็จะมีกาแฟขายด้วยครับนี่ครับ นี่ครับหน้าตาของผมสั่งเป็นเขาเรียกเหมือนสเต็กบัวครับ เหมือนเป็นไข่กระทะ แล้วก็มีขนมปังประมาณนี้ครับนี่ครับมาชิมกันครับอืมรสชาติดีแล้วครับ มันจะออกแบบผัดแบบออกหวานๆติดเปรี้ยวๆนิดนึงครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนน่าจะเป็นหมูนะ หมูแบบปั้นเป็นก้อนนะครับ นี่ครับ กระทะเขาร้อนมากครับ ร้อนได้ใจดี นี่ครับ ก็เป็นรสชาติแบบกลมกล่อมครับ ออกนัวๆนิดนึงครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นไข่นะครับ ผมก็จะชิมไข่ครับ อือหือก็ถือว่าโอเคครับ เป็นที่ไทยเขาก็จะเรียกแบบ ไข่กระทะ มันก็จะมีหมูสับหมูยอ กุนเชียงอะไรประมาณนี้ครับ นี่ ผมก็กินขนมปังขนมปังที่นี่กรอบดีครับ อือหือจิ้มกับไข่ด้วยนะครับ นี่ ไข่แดงเยิ้มๆครับ อื้อหือ กินเป็นแต่แซ่บเลยพี่น้องเด้ ก็เนื้อเขาก็นุ่มดีครับ นี่ครับ ที่ลาวเขาเรียก สเต็กวัวครับ ครับท่านผู้ชมครับ ก็ใครมาตลาดลาวเจริญริมโขงก็แวะมาทานได้ครับที่ลาวเจริญการ์เด้นครับ ไว้เจอกันใหม่ครับสบายดี